สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะในช่วงนี้นะคะไปกันที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.ทีมเรามีเราลงพื้นที่สีแดง3ชุมชนย่านฝั่งธนบุรีกทม.ช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ค่ะ นายอนุกูลปีดแก้วรองปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.พร้อมด้วยผู้ช่วยปลัดกระทรวงพม.รองอธิบดีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการศูนย์ช่วยเหลือสังคมสายด่วนพม.โทร 1300 หน่วยงานที่เกี่ยวข้องและอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ลงพื้นที่ณวัดม่วงซอยเพชรเกษม 63 ถนนเพชรเกษมเขตบางแคกทม.เพื่อมอบเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นให้กับกลุ่มในชุมชนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 พร้อมทั้งพบปะให้กำลังใจเครือข่ายพม.และชาวชุมชนภายใต้กิจกรรมเรามีเราไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนทีมประเทศไทยจะตามไปช่วยจากนั้นเดินทางไปลงพื้นที่ณวัดพรหมสุวรรณสามัคคีหมู่บ้านเศรษฐกิจซอย 12 ถนนเพชรเกษมเขตบางแคกทม.เพื่อมอบเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นให้กับกลุ่มเปราะบางและเดินทางต่อไปยังชุมชนวัดโมลีโลกยารามซอยวัดหงส์รัตนารามถนนวังเดิมเขตบางกอกใหญ่กทม.เพื่อมอบเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นให้กับกลุ่มเปราะบางซึ่งทั้ง3ชุมชนดังกล่าวมีอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์และตัวแทนชุมชนเป็นผู้รับมอบสิ่งของเพื่อนำไปส่งต่อให้กับกลุ่มเปราะบางในชุมชนต่อไปเนื่องจากเป็นพื้นที่สีแดงที่พบผู้ติดเชื้อโควิด -19 จำนวนมากและมีความเสี่ยงสูงในการแพร่กระจายของเชื้อสู่วงกว้าง นายอนุกูลปีดแก้วได้กล่าวว่าตามนโยบายของกระทรวงพม.เรื่องการเปิดศูนย์ปฏิบัติการผ่านสายด่วนพม.โทร 1300 ของศูนย์ช่วยเหลือสังคมเป็นช่องทางในการรับเรื่องร้องเรียนและร้องทุกข์จากผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนและผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 โดยกระทรวงพม.พร้อมให้ความช่วยเหลือในเบื้องต้นและช่วยประสานส่งต่อไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างเร่งด่วนรวมทั้งได้มีการเร่งระดมขอรับบริจาคเครื่องอุปโภคบริโภคและของใช้ที่จำเป็นเพื่อส่งไปช่วยเหลือโดยกระทรวงพม.บูรณาการความร่วมมือกับเครือข่ายภาคประชาชนภาคเอกชนและทีมประเทศไทยลงพื้นที่ช่วยเหลือร่วมกันค่ะ
ครับโครงการเรามีเรานะครับก็เป็น โครงการในนามของรัฐบาลนะครับซึ่งในพื้นที่กรุงเทพมหานครเนี่ยหน่วยงานหลักๆที่เราร่วมกันก็คือกรุงเทพมหานครและก็กระทรวงสาธารณสุขจริงๆก็ภาคีอื่นด้วยนะครับเรามีเราก็มีทั้งจัดสถานที่รองรับนะครับเข้าใจว่า สื่อมวลชนก็พอทราบแล้วเด็กผู้สูงอายุผู้พิการคนไร้ที่พึ่งคนไร้บ้านแม่เลี้ยงเดี่ยว นะครับกลุ่มนี้เราก็มีที่รองรับในกรณีที่มีญาติติดโควิดหรือตัวเขาเองเลย14วันแล้วเข้าสถานที่รองรับอันนี้เรามีอีกส่วนหนึ่งก็คือว่า เราจะมีหน่วยนำ ความช่วยเหลือเป็นถุงยังชีพไปในชุมชนที่มีข้อจำกัดนะครับมีอาสาสมัครช่วยในชุมชนก็นั่นประเด็นหนึ่งนะครับยังไงก็ตามในภาพรวมของกรุงเทพมหานครเนี่ยเราพยายามที่จะดูพื้นที่ที่สีแดงนะครับที่จะเร่งลงช่วยในลำดับแรกซึ่งก็เป็นไปตามที่นายกรัฐมนตรีแต่งตั้งคณะกรรมการที่มีปลัดกระทรวงการมั่นคงและความมั่นคงของมนุษย์เป็นกรรมการ นะครับถึงร่วมกับกทม.ว่าพื้นที่สีแดงเราก็จะลงช่วยก่อนนะครับก็เพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนมีกำลังใจแล้วก็ขาดเหลือก็วางแผนซึ่งกระทรวงมีโครงการที่เป็นระยะกลางอีกก็คือโครงการบูรณาการพัฒนาคุณภาพชีวิตรายครัวเรือนซึ่งจะเราไปดูรายครัวเรือนกันเลยว่าครัวเรือนเหล่านี้นอกจากเจอโควิดแล้วเนี่ยหลังจากนี้มันเรื่องการฟื้นฟูเนี่ยเราจะทำยังไงต่อนะครับเรื่องอาชีพเรื่องการเรียนของลูกเรื่องอื่นๆนะครับก็กราบเรียนเบื้องต้นครับการช่วยเหลือเนี่ยส่วนมากเขาเป็นเรื่องของความเจ็บป่วยผ่านสาธารณสุขผ่านพิกัดของกทม.แต่ว่าเราเองก็มีบางส่วนที่เขาแจ้งผ่านมายังสายด่วน1300นะครับก็ เราจะทำงานเชิงรุกมากกว่าเพราะว่าพื้นที่สีแดงก็เห็นในสื่อกันนะครับเราก็พยายามที่จะไปตามพื้นที่นั้นนะครับผมก็จริงๆแล้วก็หลายชุมชนนะครับก็คือต้องทำงานกันทุกวัน ต้องแข่งกับเวลานะครับคิดว่าในเดือนนี้การขึงพื้นที่สีแดงและก็ไล่ลงไปถึงคนได้รับผลกระทบด้วยนะครับไม่เฉพาะคนที่ติดเชื้อเท่านั้นเนี่ยก็จะต้องไปดูแลด้วยเช่นลูกเล็กแล้วก็ ไม่ได้ทำงานนะครับก็จะมีข้อจำกัดในการดูแลครอบครัวก็จะพยายามขึง ทุกอย่างให้จบภายในเดือนพฤษภาคมครับครับ1300ก็เป็นสายด่วน24ชั่วโมงนะครับเรามีอยู่ทุกพื้นที่ทั้ง77จังหวัดนะครับแต่ก็เป็นสายด่วนที่คู่กันในการลงไปช่วยเหลือนะครับแล้วก็มีการเชื่อมโยง การส่งต่อกับหน่วยงานอื่นๆนะครับ130ตอนนี้ก็เป็นลำดับแรกก็คือแจ้งว่าต้องการความช่วยเหลือเราก็จะประสาน1669นะครับหรือหน่วยงานอื่นๆเราก็จะประสานความช่วยเหลือผ่าน1300หรือ ต้องการเข้าสถานรองรับนะครับก็มีเจ้าหน้าที่ call center ให้บริการ24ชั่วโมงครับเรียนพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็เครือข่ายโดยเฉพาะท่านที่ทราบว่ามีพี่น้องประชาชนนะครับมีความไม่สะดวกมีข้อจำกัดอยู่ในพื้นที่ก็ได้กรุณาแจ้งมาที่สายด่วนพม.นะครับ1300เราก็จะประสานการช่วยเหลือให้เกิดขึ้นให้ไวที่สุดครับ